Aquí la calle es pa' generales, pa' los que vienen con averaje, si me la cuenta.
สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาแจกฤกษ์กระตุ้นโชคลาภประจำเดือนกันยายนสองห้าหกห้านะฮะในส่วนของครึ่งหลังกันก่อนจะไปรู้นะฮะว่าฤกษ์รอบนี้ตรงกับวันไหนผมมีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนให้ไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภเอาแบบเสริมเฮงกันไปเลยหลายคนถามมานะในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภสามารถนำฤกษ์นี้ไปทำพิธีอื่นได้หรือไม่บางคนก็อยากเอาฤกษ์นี้เห็นว่าเป็นฤกษ์ดีนะในส่วนของการกระตุ้นโชคลาภจะไปขึ้นบ้านใหม่ก็ดีเปิดกิจการก็ดีหรือในส่วนของการซื้อบ้านซื้อรถเปิดเบอร์มือถือโน่นนี่นี่นั่นถามว่าทำได้หรือไม่คำตอบคือ ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นฤกษ์แต่ละฤกษ์วัตถุประสงค์จะไม่เหมือนกันความเด่นความดังมันไม่เหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภเอาจริงๆเนี่ยบางเดือนบางรอบบางฤกษ์ก็อาจจะทับซ้อนกับฤกษ์พิธีอื่นๆได้แต่ไม่ใช่ทุกฤกษ์เช่นในส่วนของเดือนนี้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภอาจจะบังเอิญไปตรงกับฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ด้วยก็ได้เป็นวันเดียวเวลาเดียวกันก็ได้แต่ บางเดือนบางรอบก็คนละฤกษ์กันความเด่นความดังมันไม่เหมือนกันอย่าลืมเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ฤกษ์นี้ทำพิธีอื่นเช่นขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรความมงคลอาจจะไม่เต็มร้อยเผลอๆอาจจะไปชงกับตัวบ้านคุณด้วยก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะในส่วนของฤกษ์กระตุ้นโชคลาภก็ควรไหว้ กระตุ้นโชคลาภเท่านั้นไม่ควรลักไก่ย้ำอีกทีบางคนลักไก่เอาฤกษ์นี้ไปทำอย่างอื่นแล้วถ้าไม่เฮงอย่ามาโทษผมแล้วกันหาว่าไม่เตือนนะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้ถ้าคุณอยากจะเล่นฮวงจุ้ยคุณอยากจะเล่นดวงและคุณอยากจะเล่นฤกษ์ให้ดีงั้นฤกษ์แต่ละประเภทไม่เหมือนกันมันอาจจะมีความบังเอิญที่มันทับซ้อนกันได้แต่ไม่ใช่ทุกฤกษ์ที่มันจะทับซ้อนกันเพราะฉะนั้นวันนี้บอกได้เลยใครจะใช้ฤกษ์นี้ทำอย่างอื่นเลิกคิดไปได้เลยฤกษ์กระตุ้นโชคลาภก็ไหว้กระตุ้นโชคลาภตามชื่อที่ผมบอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องตีธนนชัยถ้าไหว้อย่างอื่นได้ผมก็จะบอกแล้วใช้ฤกษ์นี้ให้ถูกต้องและความเฮงก็จะอยู่กับคุณไปตลอดกาลนะฮะก่อนจะไปรู้กันนะว่าฤกษ์รอบนี้จะไปอยู่วันไหนเวลาอะไรฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ให้กับผมด้วยใครทำครบก็ขอให้จบกันที่ความเฮงต่อมาเราไปดูกันก่อนเลยว่าวิธีไหว้และของไหว้ใช้อะไรบ้างไปดูกันเลย
Viendo cómo la inventan, ya tú sabes que se sufre, se goza, Se lucha y se
นะในตัวของของที่จะใช้ในการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภนะสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะหนึ่งเลยนะคือธูปคนละสิบหกดอกสองคือส้มห้าผลซึ่งในส่วนตรงนี้คุณจะใช้ของอื่นแทนก็ได้นะถ้าเป็นผลไม้ก็แนะนำของมงคลหน่อยอาจจะเป็นพวกแอปเปิ้ลสาลี่กล้วยหรือองุ่นก็ได้ตามสะดวกหรืออาจจะเป็นพวกผลไม้กระป๋องนะถ้าเขาเรียกหาไม่ได้หายากนะหรืออาจจะเป็นพวกของหวานขนมหวานที่มีความเป็นมงคลเช่นพวกทองหยิบทองหยอดแทนก็ได้ในกรณีที่ฉุกเฉินฉุกละหุกไม่สามารถหาได้ทันสามก็คือดอกไม้หนึ่งพวงนะฮะฉะนั้นจะเป็นดอกอะไรก็ได้หนึ่งพวงหนึ่งช่อได้ทั้งหมดหรือคุณอยากจะให้เป็นคู่เป็นสองก็ได้ตามสะดวกเลยซึ่งถ้าแนะนำนะในส่วนของตัวดอกไม้ก็แนะนำคือให้เป็นดอกดาวเรืองชีวิตก็จะได้รุ่งเรืองกันทุกๆคนนะครับสี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยคือโต๊ะขอโต๊ะที่มีความสูงปกติโต๊ะเตี้ยๆไม่เอาหลักการง่ายๆคือเวลาปักธูปคุณต้องไม่ก้มตัวนี่คือหลักการที่ถูกต้องงั้นโต๊ะเก่าโต๊ะใหม่ไม่สนใจขอแข็งแรงก็พอสำคัญอย่าใช้อย่างอื่นแทนโต๊ะเช่นเก้าอี้หรือยิ่งคุณถวายของที่พื้นห้ามเด็ดขาดเป็นใช้โต๊ะให้ถูกต้องความเฮงจะบังเกิดข้อห้านะสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยก็คือตัวกระถางธูปนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภกระถางธูปควรแยกออกจากกันจากการไหว้พระบูชาภายในบ้านซื้อมาใหม่เลยอย่าใช้ของ reuse ไปซื้อตามทุกอย่างยี่สิบก็ได้นะเดี๋ยวนี้มีเยอะมากราคาถูกๆให้เป็นกระถางธูปข้างในใส่ข้าวสารผงธูปขี้ธูปเท่านั้นอย่าใส่ของต่ำไหว้เสร็จเก็บที่สูงจะเก็บที่หิ้งพระหรือเก็บที่ห้องพระหรืออาจจะเก็บบนตู้เย็นตู้กับข้าวได้ทั้งหมดเลยไหว้เสร็จแล้วเก็บที่สูงเป็นพอนี่คือห้าสิ่งพื้นฐานในส่วนของการไหว้กระตุ้นโชคลาภที่ทุกบ้านต้องมีที่เหลือจะเขาเรียกเป็นขั้น advance ในส่วนของของที่ต้องเตรียมคือหนึ่งเลยคือเหรียญเจ้าไฉใครอยากไหว้ให้เฮงพกติดตัวคนละเหรียญหรือของใครของมันแต่ถ้าบางคนเขาเรียกว่าในครอบครัวมีแค่เหรียญเดียวก็เอาเหรียญวางไว้บนโต๊ะก็ได้ดังนั้นตัวเหรียญของใครของมันดีที่สุดนะจะได้เสริมตองนะเหรียญโป๊ยข่วยในส่วนของการเสริมเพราะฉะนั้นหลักๆทุกทุกบ้านที่ผมแนะนำคือในส่วนของตัวเหรียญโป๊ยข่วยแนะนำให้ทุกบ้านติดอันดับแรกคือบ้านเลขที่ที่อยู่โซนหน้าบ้านเขาเรียกเป็นฮวงจุ้ยด่านแรกเพราะฉะนั้นติดเหรียญโป๊ยข่วยเสริมในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ในส่วนการไหว้กระตุ้นโชคลาภกันต่อมา เจดี ถ้ามีแต่ยุคนี้คือหมดแล้วผมบอกในส่วนของกลุ่มลูกศิษย์เก่าที่มี เจดี บุ๋งเชียงเอามาเสริมงานเสริมบารมีกันเนี่ยเอามาไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภด้วยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไหว้อย่างไรในส่วนของ advance ก็จะมีสามอย่างคือเหรียญเจ้าใช้เหรียญโป๊ยข่วยแล้วก็ตัว เจ ดี ส่วนใครที่ไม่มีนะตัว เจ ดี ก็หมดไปนะไม่มีนำเข้ามาแล้วนะครับ
Esta es la que
ต่อมาขั้นตอนในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภลำดับแรกเลยนะในส่วนของการจัดเตรียมก่อนสถานที่ที่ไหว้ควรเป็นที่โล่งโปร่งสะอาดอยู่ใต้หลังคาก็ได้ซึ่งถ้าไหว้ใต้หลังคาไม่สว่างให้เพิ่มความสว่างโดยการเปิดไฟหรือติดไฟเพิ่มในส่วนของการไหว้ในส่วนนี้ถ้าใครนะที่อยู่ตามหอพักก็ดีคอนโดก็ดีหรืออยู่สถานที่ไหนก็ได้สามารถไหว้ได้หมดหลักการง่ายๆถ้าอยู่ในกลุ่มหอพักกลุ่มคอนโดหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่สะดวกในการตั้งโต๊ะไหว้ให้ไปไหว้ตรงจุดศาลพระภูมิของสถานที่นั้นๆในส่วนของการไหว้ตั้งของถวายทั้งหมดเหมือนเดิมตั้งไว้บนศาลพระภูมิที่เหลือถึงเวลาก็ไหว้ตามสูตรซึ่งเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวการเตรียมสถานที่ก่อนในส่วนของสถานที่ที่ไม่มีพื้นที่ตามที่ผมบอกให้ไหว้ที่ศาลพระภูมิไม่ไหว้บนดาดฟ้าหรือไหว้ชั้นบนไม่เอาเพราะฉะนั้นการไหว้ฟ้าดินต้องไหว้ข้างล่างคือหัวเชื่อมฟ้าแล้วก็เท้าติดดินเพราะฉะนั้นในส่วนของสถานที่พร้อมที่เหลือเรามาจัดโต๊ะนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการไหว้ฤกษ์กระตุ้นโชคลาภผมก็จะบอกนะว่าในแต่ละฤกษ์ควรหันหน้าไปทางทิศไหนในส่วนนี้คุณสามารถเปิดแอปจากมือถือได้เลยถ้าวันนั้นบอกไหว้ฟ้าดินหันหน้าทิศเหนืองั้นแอปชี้ทิศเหนือไปทางไหนคุณก็ไหว้ฟ้าดินหันไปทางนั้นเลยไม่ต้องสนใจว่าหน้าเราจะหันไปทางไหนของตัวอาคารจะเฉียงเฉียงกับตัวอาคารช่างมันหันไปตามทิศที่บอกก็พอหลังจากนั้นนะเมื่อคุณหันทิศได้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเริ่มตั้งโต๊ะของเตรียมไหว้โต๊ะจะอยู่หน้าเราเสมอเพราะฉะนั้นในส่วนการจัดวางก็จะมีส้มมีกระถางธูปมีดอกไม้นะหลักๆที่เหลือถ้าเหรียญเจ้าไฉใช้ร่วมกันก็วางบนโต๊ะแต่ถ้าของใครของมันก็พกติดตัวตั้งโต๊ะหันไปตามทิศที่บอกแล้วที่เหลือให้อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราติดตั้งเหรียญโป๊ยข่วยที่บ้านเลขที่หรือที่ประตูหน้าบ้านก็ได้เห็นไหมเริ่มใช้แล้วตัว advance ก็คือเหรียญเจ้าไฉและเหรียญโป๊ยข่วยฉะนั้นที่เหลือตัว เจ ดี บุ๋งเชียงก็ตั้งบนโต๊ะไหว้ได้เลยอันนี้คือจบขั้นตอนการเตรียมของ ถึงเวลาตามที่ผมบอกให้เริ่มไหว้เลยซึ่งผมจะมีสองสูตรให้คุณเลือกสูตรแรกคือแบบจัดเต็มถึงเวลาไหว้เช่นผมบอกไหว้เวลา เก้าโมงเก้านาที เก้าโมงเก้านาทีให้คุณเริ่มหนึ่งเลยคือโอนเงินทำบุญออนไลน์โอนเท่าไหร่ก็ได้โอนไปที่ไหนก็ได้ตามสะดวกหลังจากนั้นค่อยเริ่มจุดธูปอธิษฐานขอพรแล้วก็ปักธูปอันนี้คือแบบจัดเต็มกับแบบที่สองนะไม่สะดวกโอนเงินออนไลน์ถึงเวลาเลิกสมมติ เก้าโมงเก้านาที เก้าโมงเก้านาทีปุ๊บเริ่มจุดธูปอธิษฐานขอพรแล้วก็ปักธูปเลยและในส่วนขั้นตอนการปักธูปถ้ามีสมาชิกเป็นปีชงให้ปักธูปคนสุดท้ายเลยนะไม่สนใจใครเจ้าบ้านใครลูกบ้านและหลังจากนั้นนะในส่วนการลาของนะจะรอให้ธูปหมดก็ได้นะหรือรอสักพักห้านาทีสิบนาทีนะแล้วก็ค่อยลาของก็ได้ตัวนี้ไม่ใช่สาระสำคัญสามารถทำได้หมดสุดท้ายนะของที่ลานะถ้าคุณขอพรในส่วนของขอให้กับตัวเองให้ทานเลยเพิ่มความเฮงให้กับตัวเองแต่ถ้าขอเกี่ยวคนรอบข้างเช่นขอลูกขอเนื้อคู่ขอ บารมีก็เอาส้มหรือของไหว้เนี่ยไปแจกจ่ายกับทุกคน ส่วนนี้ทั้งหมดนะก็คือในส่วนของการเตรียมของไหว้และวิธีการไหว้ ก็ขอให้ทุกคนนะใช้สูตรนี้กันเฮงๆรวยๆกันทุกคน
Ojalá que nunca duerme, se sufre, se goza.
ทุกคนรู้เรียบร้อยนะว่าไหว้แบบไหนใช้อะไรบ้างในการไหว้นะ เรามาลุ้นกันต่อเลยกับฤกษ์กระตุ้นโชคลาภประจำเดือนกันยายนสองห้าหกห้า รอบนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า น.ให้ไหว้ฟ้าดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะ ดังนั้นใครรู้แล้วนะก็เตรียมของเตรียมการให้พร้อมนะ ถึงเวลาไหว้ด้วยความ เขาเรียกว่าตั้งใจแล้วความเฮงก็จะมาแบบเต็มๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้นใครที่ทำครบให้กับผม กด subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กับผมก็ขอให้ไหว้เรื่องนี้แบบเฮงๆรวยๆกันไปตลอดกาลสวัสดีครับ
Y se aprende, esta es la que es. Bienvenido, ojalá que nunca duerme. No es fácil, tampoco imposible, pero imprescindible.